สวัสดีครับ ยามเช้าครับตี 5นะครับตี 5 20 นาทีครับอำเภอโนนสูงโคราชเองครับติดแต่เช้า <laughs> ทักทายยามเช้าครับอันนี้ก็ ดูเมฆอะ มีบ้างนิดหน่อยครับบ้านเรา แต่มันก็จะหายฝนก็จะหมดแล้วนะครับแต่เช้า ก็มีร่องรอยฝนและลืมฝนปล่อยๆบ้างในบนถนนครับ เกือบจะถึงดอนหวายครับ แต่เอาไม่ก็ไปดอนหวายนะครับ วันนี้วันพุธที่1 ตุลา 2568ครับ อันนี้ก็ เป็นปีงบประมาณใหม่ นะครับของการบริหารแผ่นดิน นะครับของประเทศไทยนะครับ ก็น้ำก็จะมา หลายทางนะตอนนี้ <laughs> นะครับ บางส่วนก็ไม่กระทบแต่ก็ เขางามดีแต่ตอนนี้จะมาทางลำมูล ระวังนะด้วยครับ ฝนก็จะหมดไปแล้วครับโชคดีมีตังใช้ครับเช้านี้เช้าวันอังคารที่1 ตุลา 2569 68ครับสำหรับเขาเรียกงบประมาณ2569ครับแต่1 ตุลา 2568ครับสวัสดีครับโชคดีมีตังใช้ครับ